สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมณชัยขุนจันทร์ครับจากรักบ้านเกิด เราลงพื้นที่จังหวัดตรังครับวันนี้แวะมาที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงที่ตำบลควนเมาอำเภอรัชดาครับมาอยู่กับพี่วัชรากรนะครับพี่วัชรากร เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่ศูนย์แห่งนี้จะพาเรามาดูปุ๋ยสูตรพระราชทานสมเด็จพระเทพครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำปุ๋ยที่ด้านในกันครับ โอเควัชรากรยินดีที่จะเผยแพร่ข้อมูลผ่านรักบ้านเกิด .com นะครับเรามาดูกระบวนการเริ่มต้นของการทำปุ๋ยหมักกันพี่วัชรากรครับนี่มันเป็นส่วนผสมต้องผสมอะไรบ้างครับพี่
มีประเภทมูลสัตว์นะคะมูลสัตว์ขี้ค้างคาว50กิโลกรัม
ครับ ครับ
ขี้ไก่50กิโลกรัมขี้เก๊กปาล์มขี้วัวขี้หมู แล้วก็โดโลไมต์ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างเราก็เอามาเข้ากองรวมกันนะคะ
ผสม เข้ากองรวมกัน
รวมกันหมักไว้ประมาณสัก1สัปดาห์แล้วก็ เรากลับกองเสร็จแล้วก็ใช้น้ำพวก
กลับกอง ครับผม น้ำชีวภาพ
ชีวภาพค่ะช่วยแล้วก็รดน้ำเรื่อยๆแล้วก็คลุมไว้อีกทีนึง
อ๋อ ครับ
คลุมไว้อีกทีนึงประมาณ สัก15วันแล้วก็มากลับอีกทีนึงค่ะ
ครับ
กลับเสร็จแล้วก็
เบ็ดเสร็จแล้วประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
แล้วก็
ก็มาบดละเอียดแล้วก็พร้อมที่จะใส่สอบค่ะ
มาบด ครับผม
อันนี้คือเน้นอย่างน้อยคือให้เกษตรกรเรา ลดต้นทุนต่ำเกี่ยวกับการใช้พวก
เพื่อลดต้นทุน
ปุ๋ยเคมีอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ใช้ปุ๋ยที่ว่า เป็นวัตถุ
มีคุณภาพ
คุณภาพสูง
ครับ
แล้วก็บำรุงดินไปในตัวค่ะ
ครับ
คืออย่างน้อยคือ ดินเราสภาพดีขึ้น
ครับขอบพระคุณพี่วัชรากรมากครับก็ท่านผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของการทำปุ๋ยหมักนะครับการทำปุ๋ยอินทรีย์แบบนี้ได้ในรักบ้านเกิด .com ครับวันนี้ขอบพระคุณพี่มากสวัสดีครับ
ดีค่ะ